ต้นเดือนธันวาคม 64 คนละครึ่งเฟส 3 เงินเข้าเพิ่ม 3,000 บาท ข่าวจริงไหม ต้นเดือนธันวาคม 64 นะครับ ตอนนี้มีกระแสข่าวนะครับ หลายๆท่านมาสอบถามผมเยอะมากว่าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 จากเดิมนะครับก็คือได้กันหมดแล้วนะครับ คือ 4,500 บาทนะครับ รอบแรกได้ 3,000 แล้วก็เพิ่มอีก 1,500 นะฮะ ทีนี้มีการพูดถึงนะครับว่าจะเพิ่มอีก 3,000 อันนี้จริงไหมนะครับ ก็ 3,000 เนี่ยที่มาจากไหนนะครับ มาจากข้อเสนอของทางเอกชนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะประชุมครม.ที่ผ่านมานะครับ ก็ยังไม่มีการพูดถึงโครงการคนละครึ่งว่าจะเพิ่มวงเงินแต่อย่างใด แสดงว่าเป็นข้อเสนอครับ แต่ว่าข้อเสนอนี้ยังไม่ได้ผ่านที่ประชุมของครม.นะครับ ทีนี้จะดูยังไงนะครับ ก็ต้องดูว่าภายในเดือนก่อนที่จะธันวาคมเนี่ยเขามีกระแสข่าวหรือว่าที่ประชุมครม.เนี่ยมีความคืบหน้าไหม ถ้ามีความคืบหน้าครับเงินเพิ่ม 3,000 นี้ก็จะเพิ่มให้จริง แต่ถ้าไม่มีความคืบหน้าก็จะไม่จริงนะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับผมตรวจสอบให้แล้วนะครับสำหรับต้นเดือนธันวาคม 64 จะมีเงินเพิ่ม 3,000 บาทเนี่ยผมดูแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยทิศทางเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าเลย ดังนั้นผมบอกก่อนเลยนะครับว่าณปัจจุบันยังไม่เป็นความจริงนะครับ ดังนั้น 3,000 บาทยังไม่ได้ทุกท่านเนี่ยยังได้ 3,000 บวก 1,500 ก็คือ 4,500 บาทกันอยู่นะครับ อีก 3,000 ยังไม่ได้นะครับ เงินยังไม่เข้าเพิ่มให้คุณนะครับ ดังนั้นตรงส่วนนี้ต้องติดตามกันต่อไปครับ ถ้าเกิดมีเนี่ยเดี๋ยวต้องรอประชุมครม.ในครั้งต่อไปนะครับ แล้วต้องดูว่าทางครม.เนี่ยจะเห็นด้วยกับทางเอกชนไหมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงข้อเสนอครับณปัจจุบันนะครับ 3,000 เนี่ยเป็นเพียงข้อเสนอยังไม่ใช่ที่ให้จริงๆนะฮะ ที่ให้จริงๆก็คือ 3,000 บวก 1,500 เป็น 4,500 บาท ตรงนี้ทุกท่านได้แล้ว ได้ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วก็ต้องรีบใช้ด้วย เพราะว่าไม่แน่นะครับว่าก็คือตอนณจุดปัจจุบันนะครับ 4,500 บาทเนี่ยจะหมดเขตภายใน 31 ธันวาคม 64 นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้เงินก็ถูกตัดไปนะครับ ในกรณีที่ไม่มีต่อไปเฟส 4 นะครับ แต่ถ้าเกิดต่อไปอีกทันทีเลยอาจจะยกยอดไปให้ใช้ได้ แต่อันนี้เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ผมแนะนำดีกว่าก็คือใครที่มีเงิน 4,500 บาทแล้วให้เติมเงินแล้วก็ทยอยใช้นะครับ มีเวลาให้ใช้ให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเหลือ 4,500 บาทเลย แล้วจะใช้รวดเดียวเนี่ยวันหนึ่งเขาให้ใช้สูงสุดคือ 150 บาทต่อวันนะครับ ก็คือ 10 วันเนี่ยก็ 1,500 นะฮะ 20 วันก็ 3,000 ก็ต้องเป็นเดือนหนึ่งถึงจะครบ 4,500 บาทนะครับ สำหรับโครงการคนละครึ่งนะฮะเงินเข้าเพิ่ม 3,000 เนี่ยข่าวจริงไหมก็ตอบเลยว่าณปัจจุบันยังไม่จริงนะครับในต้นเดือนธันวาคม 64 เดี๋ยวติดตามกันนะ ไม่แน่ครับอาจจะจริงถ้าจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มให้เป็นวันที่ที่ชัดเจนเลยว่าจะได้เงินวันไหนนะครับโอเคครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันครับสำหรับต้นเดือนธันวาคม 64 คนละครึ่งเฟส3เนี่ยมีเงินเพิ่มไหมตอนนี้ยังไม่มีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ